สวัสดีค่ะพี่ FC ทุกๆท่าน วันนี้น้องหอมแก้วจะพาไปในตัวเมืองนะคะ แล้วก็ไปแวะเอาของที่พี่ FC ส่งมาให้น้องแป้งหอมนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้อีกวัน ท้องฟ้าสดใส นี่ก็คือทางออกว่านกลางนะคะ
นี่ไงประตูที่เขาปิดไว้เดี๋ยวค่อยไป แต่ว่าตอนนี้เขาเปิด ประตูเข้าหมู่บ้านที่เขาปิด
นี่นะคะ ประตูเข้าหมู่บ้านที่เขาปิดไว้ กลางคืนเขาจะปิด เวลา 3 ทุ่มนะคะ ตอนเช้าเขาเปิดตี 4ค่ะ นี่ค่ะประตูนี้ จะปิดไว้นะคะ ตอนกลางคืน
นี่เหรอ
นี่ก็คือสายน้ำเล็ดวันกลางค่ะ นี่ก็เป็นทางไปกัดเต่า ไปในตัวเมืองนะคะ ตรงไปข้างหน้า นี่รถขนลิน เขาจะมาซ่อมถนน นี่ก็มีทุ่งนา จากว่านกลางไปในตัวเมืองก็ ประมาณ 20 นาทีนะคะ ร้อนนะ รถก็จะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดค่ะ ถ้าจะไปในตัวเมืองก็ต้องมีใบอนุญาตด้วยนะคะตอนนี้ นี่ก็คือกัดเต่าค่ะ กัดเต่าจ้องค่ะ นี่ก็คือกัดเต่าพุทธวงศ์นะคะ กัดเต่านี่มันมีหลายชื่อ พุทธวงศ์ แม่หอมจะปิดหน้ากากไหมลูก ปิดไหม ปิดว่าอะไร ใหญ่กว่าหน้าแป้งหอมแล้ว เข้าติดแก้ม นี่ ผมเลยถ่ายวัด ทอง นี่ก็คือยังฮกนะคะ บ้านยังฮก กระเต่ายังฮก
Stop.
ถ่ายวัดอะ นี่วัดเขาเพิ่งสร้างใหม่นะคะ
ใครมาสร้าง
จะปี
จากประเทศไทยใช่ไหมที่มาสร้าง
จากประเทศไทยค่ะเขามาสร้างวัดนี้นะคะ
อ๋อ
สวยมากเลยค่ะ เป็นวัดธรรมปิติเนี่ยเขาตั้งชื่อใหม่นี่คือนะ
ธรรมปิติ
ธรรมปิติวัดธรรมปิติ นี่ก็คือหมู่บ้านหนองม้านะคะ วัดหนองม้าพระธาตุหนองม้า วัดหนองม้านี่เขาก็เพิ่งสร้างใหม่เองนะคะ
ฮัลโหล อืม
นี่ก็เป็นโค สะพานหนองมา นะคะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านหนองอ้อนะคะ นี่หมู่บ้านหนองอ้อ น้องบัวหองยูทูบเบอร์บ้านหนองอ้อ อยู่หมู่บ้านนี้เลยค่ะ นี่บรรยากาศในทุ่งนา สดใสมากเลย นี่ก็คือหมู่บ้านหัดไฮนะคะ บรรยากาศธรรมชาติ รถอะไร นี่ป้าย เมืองเจียงตุงยินดีต้อนรับสวนซาลี ป้ายนี่เขาทางเหมือนปีที่แล้วนะคะ ไม่กี่ปีแล้ว
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ป้ายยินดีต้อนรับเข้าเมืองเจียงตุงนะคะ นี่ ชาลี
เยอะนะ
ว้าวบรรยากาศธรรมชาติมากเลย นี่ก็กากุด รถแมคโครจ้ะไม่ใช่หรอ นี่ก็วัดน้ำบ่อจ้างนะคะ หมู่บ้านน้ำบ่อจ้างก็จะมาเข้าวัดนี้นะคะ นี่เขาเปิด ร้านให้เช่าขายของนะ เพิ่งทำใหม่ นี่ก็ ทางเข้าหมู่บ้านวันเมานะคะ ข้างนอกนี่ก็เป็นหมู่บ้านน้ำบ่อจ้างนะคะ ถ้าเข้าเส้นทางนี้ไปก็จะเป็นวันเฮอะนะคะ นี่ก็คือหมู่บ้านผายเวงนะคะ จะเข้าในเวงแล้วค่ะ ในตัวเมืองแล้ว ก็ร้านสีโรงสีข้าว
กับตัวเป็นสีเขียว ที่ลืมเนี่ยนะเขียว
บ้านผายเวง
มัน เขา
นี่ก็เป็นวัดผายเวงนะคะ หมู่บ้านนี้ก็เขาเรียกว่าบ้านนานะคะ บ้านนา เขาปิดหมู่บ้านไว้นะคะ
หน้าหวังล่องนะ
หมู่บ้านทางนี้ก็เขาเรียกว่าวันโลนะคะ เขาไม่มีวัด เขาไม่เข้าวัด ก็เป็นเขียน นี่ก็คือโขน้ำเขินนะคะ นี่ โขน้ำเขิน เข้าในเมืองเริ่มจะเข้าในเมืองแล้ว นี่ก็เรียกว่าวันกลางนานะคะ วันกลางนา เหมือนฝนจะตกเลย ฟ้าเริ่มมืด ตอนที่ไม่มีโควิดนี่รถ มอเตอร์ไซค์อะไรจะเยอะมากเลย แต่ช่วงโควิดนี่ ไม่มี รถ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ โรงแรมนี่พี่อาแม่เคยมานอนนะ นี่ก็จองคิด นี่ก็เป็นร้านค้าที่เขาชอบมาซื้อของกันนะคะ คนจะเข้าเยอะกว่าขายดีกว่าที่อื่นเลยค่ะ เยอะมากๆเลย ร้านค้าเปิดใหม่
ใช่จะเข้าประตูหนอง
ใกล้จะเข้าประตูหนองผาแล้วนะคะ ประตูเก่าแก่ประตูโบราณสมัยก่อน
นี่
นี่ค่ะ นี่เขาเรียกว่าประตูหนองผานะคะถ้าเลยประตูหนองผานี้เข้าไปก็จะเป็นในเวียงนะคะ
ถ้าเรา
ประตูนี่ค่ะ ประตูกำแพงเมื่อกี้ ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียน ไม่เห็น นี่วัดพระสิงห์แต่ละ โอ้พระธาตุจอมคำนะคะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ
ขากลับมาค่อยมาแวะเอาแก๊สเนาะ
นี่ก็เป็นทางเข้าขึ้นพระธาตุจอมคำนะคะ นี่ก็เป็นวัดน้อยนอนะคะ วัดน้อยนอ
หอเจ้าพระก่อนเมื่อก่อน
นี่ก็จะเป็นหอเจ้าพระเมื่อก่อนนะคะ ว่านโบราณเก่าแก่ ว่านเจ้าขุนเจ้านางแล้วเนี่ย นี่นะคะ นี่ก็เป็นหอเจ้าพระหลวง
ถึงแล้วพระเจ้าหลวง
เจ้าใจหลวงเชียงตุง นี่ก็เป็นวัดพระเจ้าหลวงนะคะ
ใจกลางเมือง
ใจกลางเมืองค่ะ นี่ประตูเข้า นี่ก็เป็นวัดโหขงนะคะ
วัดต้นกาดนะ
วัดโหขง
จะหนึ่งวินี่ตีนหันนี้มันจะตีน แถวบนพอดหันจะ น่าจะอันเปิดมาของน้ำเนี่ย
เป็นห้องเจลีไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่กะ
ครับเดี๋ยว
ลักแต่งนะเชียงตุงเขาจะเรียกว่าลักแต่ง
กลางเว้ง
กลางเวง ทางนี้ก็จะเข้าไล่แต่ออกไม่ไล่นะคะ
เข้าได้อย่างเดียวครับ
เข้าไล่อย่างเดียวค่ะเขาห้ามออก ถ้าออกนี่เขาปรับเงินเลย
เปิด
ปานก็เปิดๆเนาะ
มันซีบีจะได้ก็เปิดที่ว่าเย็นถึงเข้ามาได้ ก็มาเบี้ยเตะกัน
โอ้โหทางท้องฟ้าสวยมาก ร้านพิซซ่า นี่จะถึงประตูป่าแรงแล้วนะคะ
ใกล้ถึงแล้ว
นี่ถึงแล้วนี่คือประตูป่าแรงนะคะ เข้าไปอยู่แล้วไม่ต้องซื้อ นี่เขาแต่งใหม่ให้เป็นที่ถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เขาไม่ให้ลอด ประตูนะคะ เมื่อก่อนเขาไปไปมามาลอดประตูไล่ ตอนนี้เขาเอาไว้ถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เป็นห้องข้างนี้ อันนี้วัดป่าแรงนะคะ วัดป่าแรง
ปาปิดดู
นี่นะคะ วัดป่าแรง มีที่ให้เช่าขายของเลยนะคะ
ร้านขายมอเตอร์ไซค์ก็เปิดหมดเลย
ปิดเนาะ นี่ก็จะเป็นทางไป รถสามลาวนะคะ ทางนี้จะไปท่ารถสามลาว ทางนี้ก็จะไปหนองคำนะคะลอยเหมยก็ไปทางนี้นะคะ ทางไปลอยเหมย วันเดินเอิงเมืองหลาบนะ ไปทางนี้ โอเค นี่นะคะท่ารถสามลาว
ถ้าผมรับง่าย
เคยรับนะ บรรยากาศทางนี้ก็ดี ใสมากเลย เราจะไปท่ารถ ด้านเน วินเนี่ย
ไปเอาของ
ไปเอาของ ที่ท่ารถกันนะคะ นี่ก็คือ เวงใหม่นะคะ
ใช่แล้วเป็นหนึ่ง
นี่นะคะถึงท่ารถแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เมวุ้นนะคะ
เฟเดอรี่
เขาบอกว่าตอนเย็นถึงจะไล่นะคะ ถ้าของไม่เต็มรถเขาก็ไม่มานะคะรถ เขาไม่ออก ก็ไม่ให้ถ่ายข้างในนะคะ นี่ก็คือหมู่บ้านหนองคำนะคะ หมู่บ้านหนองคำ โอ้ทางนี้ไม่เลยตั้งแต่เขาทำสะพานทำทางใหม่นะคะ
โอ้โห
ที่นี่ก็เป็นที่ตรวจโควิดนะคะเนี่ยต่อขั้นมาเนี่ย ติดไฟแรง มีไฟแรงไฟเขียวเลยอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ นี่จะเป็นหนองคำนะคะ ที่นี่เขาจะมาตรวจโควิดกันที่นี่แหละค่ะ ฉีดวัคซีนก็เห็นมาฉีดที่นี่ ที่นี้เป็นห้องประมาณนะเด็กค่ะ
มาเอาแก๊สที่เติมไว้นะคะเมื่อวาน
ที่นี่ จะมาเอาแวะเอาแก๊สที่เราเติมไว้เมื่อวานนะคะ
มาแวะเอาแก๊ส
เป็น นี่ถึงที่เติมแก๊สแล้วนะคะ
เห็นไหม
นี่ค่ะ ร้านเติมแก๊สนะคะ ของพี่ทรายมาเติมไว้เมื่อวานนะคะ
ไปตั้งหลัง
ตอนนี้ค่าเติมแก๊สก็แพงขึ้นนะคะ ถึง 30,000 จ๊าดแล้วนะคะ น้ำมันใส่รถก็ 39,000 40,000 แล้วมั้งวันนี้ แพงขึ้นทุกวันเลยค่ะ เงินพม่านี่ถูกลง ถูกลงทุกวัน 1,000 บาทแลกได้ 50,000 54,000 อะ 55,000 ไม่รู้
56,000
56,000 แล้วนะคะ
ตายตาย
ทีนี้เป็นห้องที่ไหน ที่ไหนนี่
คุณลืม
นี่วัดพระเจ้าหลวงนะคะ ใจกลาง นี่นะคะ วัดพระเจ้าหลวง
โอ้โหแบบ
หอม นี่ ไอ้ลุงมาแล้ว
ฮัลโหล กันเลยเนี่ยฮะ
นี่นะคะ
มองใครลูก คุณลุงเหรอ น่ารักจังเลย ดูสิ
ไปบ้านกันเลย นี่นะคะ เราก็กลับจากในเมืองมาแล้วนะคะ ไปรับของจากประเทศไทยมาค่ะ จากพี่ FC ส่งมานะคะ เรามาแกะดูเลยค่ะว่าจะเป็นอะไร จาก FC ป้าแอนที่ประเทศไทย ฝากให้หลานแป้งหอมเชียงตุง โอ้ เป็นข้าวแป้งหอมเยอะเลย มีกี่กล่องนี่ 2 4 6 8 10 12 12 กล่องนะคะ เป็นข้าวแป้งหอม เรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีรสอะไรบ้าง แป้งหอมดีใจมากเลย นี่ก็รสปลานะคะ นี่ก็รสปลาเหมือนกัน นี่รสแครอทกับมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ นี่ก็รสเนื้อกับแครอทนะคะ มากเลยนะคะ ที่ฝากมาให้หลานแป้งหอมค่ะ แป้งหอมดีใจมากเลย น้องจะเอาอันไหน จะกินอันไหน น่าจะปลาดุก แป้งหอมดีใจใหญ่เลย คุกกี้ คุกกี้ อายทำไม มีตังหลังเนอะลูก เอาเลยครบดอกครบตาย ที่หลักเสียง ไว้มีโอกาสถ้ามาเจียงตุงจะพาเที่ยวนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ